สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้อง นุ่นกะสิพาพี่น้องเนาะ ออกไปนาของเฮาเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือเฮาบ่ได้ไปนาของเฮาก็โดนเติบเนาะ งัวสิเป็นแนวใดแล้ว ข้าวนาสิงามบ่ หมากเดือยเด้ งามละบ่เนาะ ว่าเป็นคำถามอยู่ในใจของตัวเอง เพราะว่าปกติกะคั่นประมาณ 2 มื้อ 3 มื้อก็ได้ไป อันนี้เป็น โอ้ย เกือบว่า 2 อาทิตย์แล้วได้ดีที่บ่ได้ไปนาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็คือแบบอยากไป แล้วก็พอดีเขาเจ้าแบ่งเวลาถืกกัน แล้วก็ให้นุ่นไปเบิ่งงัวเบิ่งควาย ไปเบิ่งนาเนาะ มื้อนี้อีแม่ก็ว่าตัวเองหั่นสิไปถางสวนกล้วยเนาะ อยู่นาคือกัน แต่ว่าอีแม่ไปก่อนเนาะ นุ่นมานำหลัง เดี๋ยวบรรยากาศสิเป็นแนวใดเนาะ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาสิงามบ่ ช่วงนี้กะนุ่นก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศเนาะ ตอนนี้ก็คือนุ่นย่างมาก็เกือบว่าครึ่งทางแล้ว มาฮอดจุดนี้ก็คือเห็นข้าวไฮ่เขาเจ้าเนาะ งามงามเนาะ แล้วมันเป็นตาสะออนสุดๆ เพราะว่ามันมีอันแมงบี้หั้นนะ บินไปบินมา ทั้งข้าวไฮ่ข้าวนาก็คือกำลังหมาน กำลังแบบทอดฮวงเล็กๆ น้อยๆ เนาะ ข้าวนานี่บางเจ้านี่ก็ทอดฮวงเนาะ แต่ว่าบางเจ้าก็คือกำลังหมาน กำลังงามเลย แล้วก็มีแมงบี้บักหลายๆ บินแบบไปเยี่ยวใส่ข้าวให้งามบ่ เขาเจ้าถือเนาะ <laughs> ก็บ่ฮู้คือกันพี่น้อง เดี๋ยวสิเป็นแนวใดเนาะ บรรยากาศในมื้อนี้กะนุ่นก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอยู่นาของเฮา แล้วกะโลดซอกอยู่ซอกกินไปนำเนาะ บ่ได้ไปนาล้าเนาะ ไปก็ต้องหาแนวอยู่แนวกินกลับบ้านคือกันเนาะพี่น้อง ไปกันเลย ก็คือนุ่นมาฮอดจุดนี้เนาะ เห็นข้าวไฮ่เขาเจ้า ป๊อ งามแท้งามว่าเนาะ แต่ว่าอยู่แคมทางเขาเจ้าจะเฮ็ดฮั้วหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าย้านอันคนไปมามักมาเด็ดข้าวนะ ป๊อ งามแท้แมวงามว่า แล้วมีแมงบี้บักหลายเด้เนาะ เนาะ บินโละเยี่ยวให้ข้าวงาม เขาเจ้าว่า ยามนี้มีแมงบี้จังซี่เนาะ น่าจะมีหมากตองหมากแตง มีแนวอยู่แนวกินได้ในไฮ่คนอื่นเนาะ เด้ เขาเจ้าปลูกตามแคมไฮ่ก็ปลูกหมากงาเนาะ กกหมากงาหลายเด้ หมากงาขาวหั้นนะ นี่เฮาก็เริ่มจะเข้าป่ากันแล้วได้นี่ เริ่มจะเข้าป่าแล้วเนาะ อ๋อ ป่าอันหมากแหนงเนาะ ช่วงก่อนๆ มานี่ ตึบแท้ตึบว่าเบิ่งเด้ เจ้าของมาเก็บหมากแล้วก็เพิ่นก็ตัดกกอันมันตายอะเนาะ แปนขึ้น สบายหูสบายตาเนาะ มาแถวนี้ นี่บรรยากาศถือว่าร่มรื่นเย็นดี มานี่บ่ได้ยินเสียงหยังเลย นอกจากเสียงแมงไม้ป่าเนาะ เด้ มิดกริบ ได้ยินแต่เสียงเกิบนั่นย่างนี่ โอ้โห แถวนี้เขาเจ้าถางอยู่ก้องป่าเนาะ เพื่อแบบปลูกหมากแหนงเด้ นี่เห็นด้วยกกหมากแหนง ส่วนหลายอยู่หมู่บ้านของนุ่นเขาเจ้าจะถางแบบซี้ ปลูกหมากแหนง บางเทื่อก็ปลูกหญ้าให้งัวให้ควายเนาะ บ่เป็นหยังจั่งซี้นะ เฮาบ่ต้องตัดแต่ไม้ใหญ่จั่งซี้ นี่ ฮ่มเย็นดี แถวนี้ก็ปลูกหมากแหนงเนาะ เพราะว่ารายฮับรายได้อันปีนี้ถือว่า โอ้โห มึงเด้อ นี่เขาเจ้าก็จะปลูกหมากแหนงอยู่แคมป์ อยู่ก้องต้นไม้เนาะ ถือว่าปีนี้ก็รายฮับรายได้ของคนอยู่ในหมู่บ้านก็ได้หลายพอสมควรเนาะ จากการปลูกหมากแหนงอยู่กลางป่า ก็คือเขาเจ้าบ่ได้ถางป่าเด้ ปลูกอยู่ก้องป่าหั้นน่ะ มันบ่เป็นหยังเนาะ เฮาบ่ได้ถางต้นไม้ใหญ่จั่งซี้ ก็คือเฮาปลูกอยู่ลุ่มแล้วก็เฮาก็ฮอดฤดูกาลเฮาก็ไปเก็บเนาะ โอ้โห ฝนว่ะ โอ้ย บ่แม่น บ่แม่น แม่นน้ำตกตาดแถวใกล้ๆนี่ นี่ย่างมานี่แม่นน้ำเหมืองสุดเลยเนาะ เด้ เส้นทางก็จะประมาณนี้เลยแหละ มาช่วงฝนนี่ โอ้ บ่ได้เนาะ มันมื่น เด้ น้ำนี่ไหลเซาะๆตามนี่เลยเด้ จั่งซี้แหละ ธรรมชาติสุดๆเลย ปลูกหมากแหนงมันก็งามเนาะ ก็มีหมากมีหยังขึ้นมาหลายเด้ แม่นต้นหมากแหนงเขาเจ้าปลูกอยู่ป่า ป่าดงดิบจั่งซี้เลย มาตามป่านี่เอาสิกินหน่อไม้เนาะ หน่อไม้เกิดตามธรรมชาติ แต่มันหากต้มนานจืดเนาะ บ่แม่นหน่อไม้เฮาปลูกนะ ตามนี้ นี่ธรรมชาติสุดๆพี่น้อง มานาเฮาแต่เทื่อใดก็คือแบบบ่อยากกลับบ้าน แต่ว่ามาฮอดนาก็คือว่าแหละ ไกล มานาบ่อยากกลับบ้าน อยู่บ้านบ่อยากมานาเนาะ ไกลโพด มื้อนี้แม่นมื้อดีสุดๆเลย นุ่นได้มาหั้นนะ เพราะว่าแต่ละมื้อบ่แพ้เขาเจ้าเนาะ เขาเจ้ามาแปลงฮั้วแปลงหญ้า แล้วก็เบิ่งสวนทุกมื้อแหละ ในการเดินป่าของเฮาเนาะ แถวนี้ก็คือจะเป็นแบบน้ำห้วยน้อยๆนะ มื้อหน้าคือมันแห้งจั่งซี้ เฮาไปสระมันก็ได้ปลาได้ปูได้จั่งซั้นนะ นี่ น้ำใสดีคักพี่น้องมื้อนี้นะ โอ้ย ต้นไม้ล้มอยู่นี่ มีบ่อนแดดบ่อนฮ่มไปก็คักอยู่เนาะ เดินป่านี่ เย็น แถวนี้ก็เป็นผลปลูกของคนอยู่ในหมู่บ้านเนาะ ปลูกมันสำปะหลังเด้ ต้นมันจะน้อยเนาะ เพราะว่าปลูกอยู่กลางป่า มันน้อย ต้นนะ มันบ่ใหญ่ ฝายเด้ โอ้ น้ำไหลลงเซาะๆ ให้มาแปลงสิเด้ เฮ็ดนาก็ยากเนาะ ຍ່າງມາເລື້ອຍໆເນາະ ໃກ້ໆແບບຊິຮອดนากันแล้วทุกคน ได้ยินเสียงน้ำไหลบักแฮงๆเนาะ โอ้ แมงอันมันตอมควายอะนะ บ่แมงตอมนุ่น อยู่นานุ่นสุดเลย มีแมงอันนี้หลายเนาะ เพราะว่ามันยังเป็นป่าดงดิบอยู่หั้นนะ มันก็เลยแบบ มีแมงตอมหูตอมตา มีแมงกัดหัวกัดควายหลาย โอ้ย ว้า เย็นคัก เข้ามาป่าเรื่อยๆเนาะ ย่างมาก็ตากแดดหน่อยนึงดอก มาทางนาเฮานะ ส่วนหลายก็มันแบบเป็นป่าจั่งซี้เนาะ เฮ้ย ย่างมาเรื่อยๆ เป้ถุงเนาะ ทั้งสองหน่วยนะ จะมาซอกกินเนาะ นี่ มาฮอดจุดนี้แล้ว ใกล้ๆสิฮอดนากันแล้ว โอ้ น้ำใหญ่อยู่เด้อ โอ้ย น้ำไหลแฮงแฮง ว้าว อ๋อ น้ำเย็นดีคักเลยพี่น้อง อ๋อ น้ำเย็นดี หลายคนน่ะ เห็นน้ำบ่อนนี้เนาะ เขาเจ้าบ่เชื่อว่ามันอยู่นานู่นเนาะ มื้อหน้ามายามเด้อ สิพามาข้ามน้ำจุดนี้ เขาว่ามันงาม มันคืออยู่ภาพวาดว่าซั่น งามแถว มันมายังบ่เบื่อ มาตลอด ช่วงนี้บ่ได้มาย้อนอีพ่อบ่ให้มาซื่อๆ โห นี่มาถึงนากันแล้วทุกคน ว้าว ว้าย ตกหิน โอ้ย มาฮอดนาปุ๊บเบิ่ง เขียวสุดๆ เขียวสุดลูกหูลูกตา ทางใดก็เขียวพี่น้องเนาะ โอ้ บ่อนสิเหยียบแถวนี้ก็เขียวสุด โอ้ย โอ้ย <laughs> ไม่บุกหมอ ฮะ อ๋อ บุ มาเป็นหญ้า มันจะบ่ขัดอ่ะ เขาเปหญ้าเนาะ อยู่นาเฮานี่ยังหลายอยู่ แต่ว่าอยู่เทิงนี่บ่มีแล้ว อยู่ลุ่มนี่หลายอยู่ นี่งัว เขาเจ้าว่างัวเข้านา มื้อวานนี้มีคนมาบอกเนาะว่างัวเข้านา ไปกัดข้าวอยู่นาเด้ อีพ่อกับอีแม่เลี้ยงอยู่เทิงบ่รอดแล้ว มันบ่มีหญ้าเนาะ เอามาลุ่มพี้ เพราะว่าหญ้าหลาย นี่ ตัวผู้อีก ตัวใหญ่มาก นี่ควายสองตัว ควายตอนนั้นหาสองตัวหั้นนะ อีพ่อซื้อ 21 ล้าน 5 แสนเนาะ เลี้ยงผ่านไป 4 ปีเนาะ ขายได้ 23 ล้าน พากันหัว ได้บักน้อยๆ เนาะ เหลือนั้นทุน นานุ่นยังว่า ดียังได้ทุนเนาะ ดีบ่ลุบทุน เพราะว่าเดี๋ยวนี้งัวควายคือราคาถูกแฮงเนาะ เด้ ควายส่ำนี้น่ะ ประมาณ 5 ล้านกีบนี่แหละ ควายน่ะ ไม่ถึงหมื่นนะทุกคน งัวตัวใหญ่จังซั่นน่ะ มีแต่ตัวหนึ่งประมาณ 4 ล้าน 5 ล้านนี่แหละ คันได้ส่ำนั้นถือว่าดีแล้ว บ่ฮู้เศรษฐกิจมันเป็นแนวใดเนาะ ซี้นควายซี้นงัวอยู่ตลาดแพง แต่ว่าอันเฮาเลี้ยงนี่เฮาไปขายถูก ตัวนี้คือว่ามันพันตัวเอง เดี๋ยวแปลงให้ โอ้โอ้ มันแค่ล้อเล่นกับเรา หนีวับ นี่ทุกคน เรามาถึงนาของเราแล้ว นี่เข้านาก็คือแบบ โห งามสุดๆ อีแม่ว่า ให้มาผู้ใดมันแล้วก็มาเกี่ยวอันนี้ถิ่มเนาะ ลาวว่าแม่นข้าวแข็ง อันตัวมันออกก่อนนี่ แม่นข้าวแข็งว่าซั่น บ่ฮู้คือกันเนาะ ข้าวออกฮวงกันแล้วทุกคน งามแท้งามว่า เบิ่งดู ข้าวนาคือสุดลูกหูลูกตา สวยสุดๆ คันนาแปนกริบ คุณแม่คุณพ่อขยันมาก โอ้ย หมากเดือยของเฮา มันคือว่าเป็นจังซี่วะ หมากน้อยๆ เนาะ กกหลายหมากน้อย นี่เนาะ บรรยากาศอยู่ทุ่งนาของเฮาคือเขียวสดงดงามเลยพี่น้อง คือตามบริเวณอ้อมข้างนานี่จะเป็นอันไฮ่หมากเดือยเนาะ แล้วก็ไฮ่ข้าวของเขาเจ้าอยู่ไกลๆ พุ้นแม่นไฮ่ข้าวเนาะ นี่ทุ่งนาก็คือแบบ โอ้โห สวยสุดๆ เลย นาปีนี้ถือว่าข้าวงามเนาะ เป็นย้อนเฮาปลูกก่อนบ่จักเนาะ ปีนี้บริเวณอ้อมข้างนานี่เป็นไฮ่หมากเดือยสุดลูกหูลูกตาเลย โอ้ย มาเห็นแบบนี้แล้วแบบ เฮ้ย ไม่อยากกลับบ้านเลย อยากนอนนี่พี้จังซี่นะ แต่แบบมาพี้แล้วได้กลับบ้าน บัดอยู่บ้านสิมาพี้ขี้คร้านเนาะ ไกล ไกลโพด ย่างพี้ ย่างแต่บ้านมาฮอดพี้เนาะ ผู้ใดบ่เชื่อต้องมาท้าเนาะ บางคนน่ะบ่เชื่อ เห็นนุ่นมาตลอด โอ้ย อยู่บ้านมันบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ ต้องได้มาป่ามาซอกแนวอยู่แนวกินจังซี่เนาะ ตลอดแหละ มาตลอดเนาะ จากบ้านมาฮอดนี่ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงพู้นเด้พี่น้อง ผู้ใดที่แบบว่าขยันย่าง ย่างไวก็จะบ่ฮอด 2 ชั่วโมง แต่ว่าผู้ที่ย่างแบบธรรมดา ย่างช้านี่นะฮอดเนาะ ปกติครอบครัวนุ่นมาแต่ละเทื่อนี่ 2 ชั่วโมงปลายหน่อยนึงเนาะ มาฮอดนานี่ ย่างจากบ้านเด้เนาะ ฟ้าลมย้อยๆ พี่น้องเอ้ย อากาศดีสุดๆ ข้าวนางามเนาะ หมากเดือยงาม ดีใจ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีแม่เพิ่นเสียหญ้าแถวนั้นเนาะ จะไปช่วยกันเสียหญ้า หมากกล้วยเพิ่นเนาะ เพิ่นปลูกต้นกล้วยแถวพุ้น พุ้น ชายแดน ทำอิดเนาะว่าสิพาพี่น้องไปหาอีแม่ แต่ว่ามาเบิ่งงัวก่อนเนาะ มาเบิ่งงัว เป็นแนวใดแล้ว เห็นตัวเดียวนี่ โอ้ย โอ้ย บรรยากาศดีสุดเลยเทิงภูน่ะ ฟ้าลมเย็น บ่มีแดดมื้อนี้น่ะ มานำทางคือว่าแดดหน่อยหนึ่งเนาะ พัดมาฮอดพี้แท้ๆ บ่ได้แดดเลย เกือ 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 โอ้โห งัวอยู่แถวใกล้ๆ นี่พี่น้อง นี่ โอ้ย เห็นแล้วชื่นใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 โอ้ย อยู่เทิงภูพุ้นเด้ เดี๋ยวนี้ยังเหลือ 18 โตเนาะ งัวน้อยเนาะ ตัวแม่ แม่พันธุ์ก็เฮาก็ปะไว้เนาะ สี่ห้าแม่ แม่งัวส่วนหลายก็คือบ่ได้ราคาเนาะ เขาขายมีแต่ตัวผู้ยังราคาแพงอยู่ เขาเจ้าอยากได้แต่ตัวผู้เนาะ ตัวแม่บ่ปานใด นี่ ตัวนี้ตัวแม่คือว่าตุ้ยพีดีงามแท้ นี่ลูกที่มันเกิดใหม่ๆ หั่นนะพี่น้อง นี่น่ารักมากอะ ตัวผู้อีกด้วย เกือ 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 โอ้โห นี่ ลูกมันโตงามเว้ย โตงามๆ เนาะ เด้ สวิตเซอร์แลนด์เมืองลาว อยู่ลาวก็มีคือกันเนาะ สวนงัว <laughs> เด้ มันโละ พากันโละอยู่แถวตึบแถวนี้เนาะ เด้ มันโตน้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 2 13 14 15 16 17 18 พอดีครบเนาะ เฮ้ย เห็นแล้วแบบดีใจ เฮ้ยเนาะ เห็นแบบแต่ละโตก็แบบแข็งแฮง แล้วก็โตพีอีกเด้ พีสุดๆ โตใดก็อ้วนอ้วนงัว ว่าหญ้าก็เต็มที่เด้ หญ้าอยู่สวนนี่เนาะ อีพ่อก็มาแปงฮั้วตลอด มาก็มาเบิ่งอันใดบ่ดีหน่อยหนึ่ง ลาวก็แปงเนาะ ลาวก็ดีใจที่แบบว่าตัวเองเลี้ยงแล้วมันก็เกิดแม่แพร่ลูกเนาะ หลาย เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปซ่วยอีแม่เสียหญ้าสวนกล้วยเพิ่น เพราะมื้อนี้เพิ่นตั้งใจมาเสียหญ้า ทำอิดว่าสิมาพาพี่น้องไปพุ้นแล้ว แต่ว่ามาเบิ่งงัวก่อนเนาะ งัวก็ดีเบิ่งอันนี้แหละ ตัวนี้คือว่าขาเคเว้ย นี่บางโตก็มาเล่นนำเฮาจังซี้ มากินเกลือแม่นบ่ โอ้ โอ้ย อย่าเด้ อย่าเด้ เกือบตก ตัวใหญ่เนาะ ตัวแม่ นี่ก็แม่ ตัวนั้นก็ตัวแม่ นี่มีเห็บหมาอยู่ มันบ่ให้จับเนาะ อย่าอยู่ นี่ไฮ่หมากเดือยของอีแม่กับนุ่นเนาะ ถือว่าหมากกะหลายพอสมควรเนาะ แต่ละต้นบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นแนวใดต่อไป มันสิแม่นหมากอันดี ดีขายบ่ หรือว่าแบบบางบ่อนมันเป็นหมากขาวหั้นนะ หมากขาวหลายบ่ได้เด้เงินนะเนาะ เด้ มันก็มีหมากหลายอยู่ โอ้ ต้นน้อยเนาะ มาปลูกอยู่แคมนาเนาะ หารายได้เสริม โอ้ ถือว่างามแล้วส่ำนี้นะ นี่คันมาอยู่กลางๆ ก็จะประมาณนี้เลยแหละ ตอนเฮาตัดหมากเดือยเนาะ ก็จะตึบแบบซี้แหละ เฮาจะไป โอ้ อีแม่ถางหมดแล้ว นุ่นว่าสิมาถางมื้อหนึ่ง ลาวว่าอย่าเนาะ คันนุ่นมีเวียกก็คือเฮ็ดเวียกตัวเอง แล้วก็เบิ่งหมู เบิ่งเป็ด เบิ่งไก่ เพิ่นก็ดีใจแล้วเพิ่นว่า โอ้ย นี่สวนหมากเดือยของอีแม่เนาะ โอ้โห ตึบมากทุกคน นี่ มาฮอดแล้วเนาะ สวนกล้วยแม่ โอ้ มีหมากทาบูหลาย เก็บทาบูเด้ อันนี้เอิ้นทาบูเนาะ ภาษาที่นู่น โอ้ เด้ คืออยู่เทิงก็มี เจอแล้วค่ะเจ้าของสวน รับผ้าเอง ถางเอง เก่งมากคุณแม่ของเรา เก็บทาบูนี่ แกงใส่ผักความแซ่บ นี่งานของแม่นะทุกวันก็คือ มาเสียสวนหมากเดือย มื้อใดบ่มาสวนหมากเดือยก็คือเพิ่นก็มาเสียหญ้าอันสวนกล้วยเพิ่นจั่งซี้นะ บ่ฮู้อยู่ล่าเนาะ เฮ็ดเวียก ผ้าเพิ่นมันผ้าอันโค้งอันเด้ ก็เกี่ยวอะนะ เอามาเฮ็ดใส่นี่ตลอดเนาะ เด้ เพิ่นถางมาระยะหนึ่งแล้วเด้ มื้อวานถางหน่อยหนึ่งจั่งซี้มา มื้อใดทันก็มาถางมื้อละหน่อยเนาะ มื้อบ่ทันก็บ่ซ่างว่า นี่เด้ นี่หมากบวบเนาะ หน่วยน้อยๆ มนจั่งซี้ได้ มันพันธุ์มันได้ นี่อันนี้แก่แล้ว หน่วยส่ำนี้เนาะ แกงแซ่บๆ พี่น้อง หมากอึ แน่นดีคักเลย อีแม่ปิดมื้อนั้น เก็บผักเก็บมีแล้วเนาะ โละเก็บหมากอึแด่ แล้วก็อันอีแม่เก็บแด่ อันนุ่นเก็บแด่ เดี๋ยวนี้คือสิพาพี่น้องเนาะไปเลาะซอกเก็บหมากแตงไฮ่ของพี่น้องเนาะที่อยู่ใกล้ๆ นี่ สิมีบ่มีบ่ฮู้คือกัน เพราะว่าอันเจ้าของนี่ก็เคยมาบอกให้นุ่นกับอีแม่ไป คันอยากกินก็ไปซอกเบิ่งเนาะ ว่ามีบ่มีก็ไปเลาะซอกเบิ่ง เพราะว่ามื้อนั้นความเฮาบ่ไปซอกหั้นนะ ลาวจนได้อันมาเอาเนาะ มาเอามาให้เนาะ ไปเลาะเก็บแล้วเอามาให้ โห นี่หมากถั่ว อีแม่ปลูกแถวนี้ บ่มีผู้ใดเก็บกินเนาะ จะนี่แหละปลูกอยู่ป่านะ อิหยังก็บ่มีผู้ใดมาก็บ่ได้เก็บหั้นแหละ อีแม่ก็ถางสวนนี่เนาะ สวนหมากกล้วยเพิ่น เพิ่นหวังจะขายเป็นธุรกิจเพิ่นได้ หมากกล้วยหั้น โอ้ย บ่ฮู้สิมีบ่น้อ เพราะว่าก็บ่เคยมาซอกจักเทื่อ เจ้าของจนแบบมาบอกให้ไปซอกเนาะ คันอยากกิน สิพาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อน เฮามาฮอดไฮ่เขาเจ้าแล้วเนาะ ไฮ่ก็อยู่ใกล้ๆ เฮานี่แหละ นี่เริ่มซอกแตง มีบ่น้อ จั่งซี้แหละ บ่ซอกหมากแตง โอ้โห นี่ หน่วยเล็กมาก บ่เก็บเทื่อเนาะ น้อยโพด ไฮ่บ่ตึบเลย โอ้ย คือว่ามีหมากกระดอมมีหยัง อ๋อ แม่นแท้ มีหมากกระดอมนี่บักหลาย โอ้ นี่ เก็บหน่อยหนึ่งเนาะ ไฮ่ของพี่น้องเขาเจ้าบอกให้เฮามาซอก อยากกินแล้วเอามาซอกเองเนาะ อยู่ติดกันนี่แหละ บ่มาซอกก็บ่ได้กิน เราบอก โอ้โห มาดูกกหมากแตงมีไหม โอ้ ก็มี โอ้ นี่มีหมากแตงหน่วยหนึ่ง น่ารักมาก มีไฮ่ก็ต้องมีหมากแตง โอ้โห ฝนมาละ เลาะแถวนี้เนาะ ได้หน่วยหนึ่งสองหน่วยก็เอาเนาะ โห หมากกระดอมนี่ขมบ่จักเนาะ บ่ได้กัด โอ้ ข้างหลังนี่มันมีต้นหมากแตงเนาะ เฮาก็มาเลาะเบิ่งจั่งซี้แหละ มันมีหมากมันก็มี เฮาบ่มี เฮ้ย ย่างเลาะมาเรื่อยๆ เนาะ โอ้โห หมากแตงเด้ จนเน่า บ่มีไผเก็บเนาะ บ่มีหยัง มีแต่ต้น เจ้าของก็เลาะเนาะ คนอื่นมาก็เลาะ บ่มีหั้นแหละ เอ๊ะ กกมันก็หลายอยู่ แต่มันบ่มีหมากเนาะ ฟ้าบ่เป็นใจเนาะ ฝนตก โอ้โห เลาะซอกแถวนี้ก่อน มีบ่เนาะ โอ้โห นี่ หน่วยหนึ่ง หน่วยน้อย นี่ เล็กมาก เก็บไปเลย โอ้ย ต้นงามเลยต้นนี้ มีบ่เนาะ โอ้ย นี่ สดๆ เลยจากไร่ ต้นงามอยู่นี่ เพิ่นบ่มีได้หมากค่ะ นี่เลาะตามนี่เนาะ โอ้ย หมากแตงหลายพี่น้องเด้ ยังบ่สุก โอ้ย นี่หน่วยน้อยๆ นี่หมากน้ำ โอ้ย มีหมากแตงลายด้วย นี่ หน่วยน่ารักมาก นี่หมากน้ำ อยู่แถวไฮ่จั่งซี้เลยเด้ ย่างเลาะเรื่อยๆ เนาะ มาเบิ่ง โห หน่วยนี่งาม แตงไร่นะทุกคน ว่าอยู่นี่เห็นหน่วยหนึ่ง โอ้ย แม่นแท้ หน่วยไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ แต่รับรองว่าแซ่บแน่นอน เออ หน่วยน้อยพอดีแซ่บเลยเนาะเจนี่ เด็ก พอดีกิน หน่วยน้อยๆ จั่งซี้กัดกิน เลาะเบิ่งเนาะ จั่งซี้แหละ ซอกบ่ฮู้ว่าบ่อนใดมี เบิ่งไปเรื่อย โอ้โห ใหญ่มากทุกคน นี่ โอ้โห แตงไร่ นี่หน่วยน้อยนะคะ กระปุกกระปิก มีตุตุด้วย เอ้า บิดแล้วมันหายไปไสบัดนี้ อ้าว นี่ เจอแล้ว ไม่เห็นต้นอีกแล้ว ป้า บนนี่ คือว่าหนูกัดกินดิ หนูกัดกินเนาะ หมากแตง โอ้โห หน่วยใหญ่มากเลยทุกคน นี่ นี่นะ ป้า เฮามานี่ หน่วยใดแก่ๆ นี่ หนูกัดกิน จั่งซี้เบิด โอ้โห โอ้ นี่ จวบอีก นี่นะ โอ้ มาเลาะเบิ่งเนาะ ตัวใดที่แก่ๆ เฮาก็ปะไว้เนาะ เฮาบ่เอา เขาสิเฮ็ดแนว เอาไว้เฮ็ดแนวเฮ็ดหยังจั่งซี้เนาะ น่าจะกลับแล้วมั้ง ได้เยอะแล้ว โอ้ มีฮอดหมากแตงลาย มีหยังเด้ นี่ ต้นหมากแตงลายหลายหลาย โอ้ หมากเผ็ดหมากเขือเอ้ยพี่น้อง บ่เก็บเนาะ แนวมีบ่เก็บ <laughs> หมากเผ็ดปลูกธรรมชาติ เต็ม หมากเผ็ดสุดๆ ดู โอ้ เต็มเลย เบิ่งยอดหมากอันบวบพี่น้องเอ้ย บ่ให้ว่าเนาะ อ่อนๆ อวบๆ อิ่มๆ มันจะแซ่บค่ะ ใบผักอีตู่ ใบผักนี่นะ งามๆ เพื่อนนี่สีแดง โอ้ นี่บักแตงพี่น้อง นี่ โห ป้า นี่ นี่บ่แม่น นี่ นี่อีกหน่วยใหญ่คัก โอ้โห นี่ พอแล้วมั้ง ได้หลายแล้ว นี่ สภาพคือตอนนี้ มาไล่งัวเนาะ นุ่นกับอีแม่ นุ่นอีแม่ ไล่งัวไล่ควาย แล้วก็จะกลับบ้านแล้วเนาะ เพราะว่าแลงแล้ว ก็คือนุ่นก็ได้พาพี่น้องเนาะมาเลาะอยู่นา แล้วก็รถมาถางสวนกล้วยเนาะหน่อยหนึ่ง ถางบ่หลาย มื้อใดที่ทันก็พากันถาง มื้อใดบ่ทันก็บ่ได้ถางเนาะ มื้อนี้ถือว่าถางจนฮอดหัวแลงเลย ตอนนี้คือน่าจะประมาณ 5 โมงปลายนี่แหละ จะย่างฮอดบ้านนี่ <laughs> จะมืดจะค่ำเนาะพี่น้อง โอ้ <laughs> นี่ <laughs> ไงล่ะ นี่จะดูแล้ว จะดูแล้ว <laughs> อีแม่เป็นคน